สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำข้อที่ 1.3 กันนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าโจทย์ว่าถ้าหรมของ 8 และ 12 คือกอไก่ นะครับและครนของ 8 และ 12 คือขอไข่ แล้วกอไก่บวกขอไข่มีค่าเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ทำไงครับ ข้อนี้น้องๆก็ต้องหาหรมกับครนให้เป็นนั่นเองนะครับ8 กับ 12 นะครับ มันเป็นอะไรเดียวกันครับ มันเป็นตัวเลขเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาขอรมกับครนไปพร้อมกันเลยนะครับ8นะครับ แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรครับจำได้ไหมครับว่าพี่เคยบอกแล้วว่า 8 เกิดจากอะไรครับ2คูณกัน 3 ตัวนั่นเองนะครับ12 ก็คือ2คูณ2เป็นเกิดจาก4คูณ3นะครับ4ก็คือ2คูณ2ได้ 4 นั่นเอง4คูณ3เป็น 12 นั่นเองนะครับทีนี้เราหาอะไรก่อนครับ หาหรมนะครับหรมเท่ากับเท่าไหร่ครับหรมคือเอาตัวที่ทำไมกันซ้ำกันนั่นเองมีคู่นี้นั่นเองนะครับก็คือ2คูณ2นะครับหรมคือเท่าไหร่ครับ4แล้วเขาบอกว่าหรมของ8และ12คือกอไก่นั่นเองเพราะฉะนั้น กอไก่ได้แล้วครับ4นะครับต่อไปครนครับ ก็คือเอาตัวซ้ำกันก่อนใช่ไหมครับก็คือ2คูณ2เสร็จแล้วตัวไม่ซ้ำเอามาด้วยนะครับก็คือต้องคูณด้วย2แล้วก็คูณด้วย3อีกทีนึงนั่นเองนะครับ2คูณกัน3ตัวได้8นะครับ8คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ ได้24นะครับเพราะฉะนั้นครนของข้อนี้คือ24แล้ว24เท่ากับอะไรครับขอไข่นั่นเองนะครับได้ยังครับได้กอไก่ได้ขอไข่แล้วเขาโจทย์ถามหาว่าอะไร กอไก่บวกขอไข่ได้เท่าไหร่ครับก็เอากอไก่คือ4นะครับบวกขอไข่คือ24นะครับบวกกันนะครับได้เท่าไหร่ครับกอไก่บวกขอไข่ได้4บวก24ได้28นั่นเองนะครับ ข้อนี้นะครับไม่ยากนะครับ